เติมเงินเกมคิดถึง Gas Top Up ถูกคุ้มเติมไวปลอดภัยแน่นอนช่องทางการติดต่อแฟนเพจและ ไลน์ อย่าลืมแอดด้วยนะคะ กราบสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับเกม SausageMan อี พี ที่สาม วันนี้นะจะมาสุ่มของนะคะ มีของเข้ามาใหม่เว้ย ของน่ารักมาก ระยะเวลาของที่เอามาให้เราสุ่มเนี่ย ยี่สิบแปด วันด้วยกันนะคะ เพิ่งรีเลยนะ มาดูของกัน มันจะเป็นชุดเซตนะคะ ก็คือถ้าสมมติสุ่มได้ก็คือได้ทั้งเซตเลยนะ ราคานะ สิบ ครั้งนะคะ ก็อยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบ แคนดี้
Okay.
โอ้โห เป็นของส้มของแรนนั่นเอง ชุดอลิสนะคะ น่ารักมาก แล้วชุดมันแบบว่าพลิ้วมาก ดูดิ ชอบ แมวสีม่วง แมวล่องหนนะ สกินปืนนะคะ มี เอ ดับเบิลยู เอ็ม เอ เค หรือ เอ เค ไม้นะ คิว บี ซี นะคะ ชอบอันนี้มาก น้ำชาเวทมนต์นะ ร่มนะคะ อันนี้ก็ดี อันนี้คือฉากหลังนะ ฉากหลังของโปรไฟล์เรานะคะ ว้าว เท่เท่เท่ ก็ไม่แน่ใจว่าจะสุ่มหมดเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆมันก็ไม่น่าจะเกลือมากนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการสุ่มกันเลย ไป สิบแรก หู ของชมพูนะ ชุดอลิสมาแล้วนะคะ ไปขอใส่ก่อนเลยแล้วกันนะ เป็นของชมพู โอ้ยน่ารักมาก เอาแล้วใส่หน้ากากทำไมเนี่ย ถอดหน้ากากแป๊บนึง โอ้ย คือดี <laughs> มาสุ่มกันต่อกันเลยนะ
Okay.
สิบแล้วนะคะ ได้ชุดแมวมาแล้ว ยี่สิบแล้วนะ คาถามาแล้วคะ ของส้มมาแล้วหนึ่งชิ้น งอ สามสิบแล้วนะ ว้าว สี่สิบ เห็นไหมว่าของมันจะออกทุกๆสิบครั้งเลย ของที่เราไม่มีนะ เนี่ย แล้วเดี๋ยวสุดท้ายก็จะเป็นชุดส้ม ชื่อชุดว่าอะไรวะ เซ็ตฮกเฮาสีทอง ตอนนี้เหลือเซ็ตฮงเฮาชุดเดียวนะคะ และคาดว่ารอบนี้คือได้เลย เดี๋ยวดูนะ ไง คือชอบเกมนี้มาก เพราะว่าของมันไม่เกลือ คือแบบของมันได้แน่ๆอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เว้ย แล้วคือของมันจะออกทุกๆสิบครั้งอ่ะ ของที่เราไม่มีอ่ะ มันจะเป็นเกมที่แบบว่าพยายามของออกให้เรา เห็นไหมคะว่าแคนดี้หายไปแค่ประมาณ สามพัน มาดูราคานี่ สามพัน สามพัน ลูกอมนะคะ ก็ประมาณ พันหกร้อย บาท เป็น พับจี นี่ไม่ได้เลยนะ <laughs> หรือว่าใครอยากจะได้ราคาถูกกว่าเติมเองนะคะ แนะนำ Gas Top Up ถูกคุ้มเติมไวปลอดภัยแน่นอน <laughs> อย่าลืมนะ ฮูคี้แบบว่าเก็บช้านะคะ ก็เลยช้ากว่าอันดับที่หนึ่งไปนะ ก็อยู่ที่สองอีกแล้ว <laughs> ถ้าตอนที่อัพปุ๊บแล้วรีบสุ่มอะ แล้วของครบก่อนเงี้ย ก็จะได้ที่หนึ่งนะคะ เกมนี้มันแบบว่าเรียงค่าความอร่อย ใครไวแล้วก็ได้ของครบก่อนคนนั้นได้ แล้วก็จะมาแนะนำขั้นตอนการแอดเพื่อนของเกมนี้ เพราะว่าพี่ฮูคี้ก็เพิ่งรู้ว่าเมื่อวานเว้ย เวลาเราแอดอะ มันจะมี นี่ มันจะมีแบบ คิว อาร์ code แล้วก็ค้นหาจาก ไอ ดี ผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยค้นหาจากชื่อตัวละครไม่เจอใช่ไหม อันนี้คือปัญหาส่วนใหญ่เลย จะบอกให้ฟัง จิ้มเข้าไป เห็นแถบข้างล่างไหมคะ ที่มีคำว่า ไอ ดี เอานิ้วจิ้มตรงที่คำว่า ไอ ดี เลยนะ หมับ เห็นไหม มันจะมี ไอ ดี แล้วก็ชื่อเล่น เวลาจะเสิร์ชหาเพื่อนที่เป็นแบบเอาชื่อเพื่อนมานะคะ ก็ให้พิมพ์ตรงชื่อเล่นเลยนะ แต่ก็นั่นแหละ ถ้าหากว่าใครแบบตั้งชื่อง่ายๆ หรือแบบคนที่แบบชอบเอามาใช้กันน่ะ มันเราจะหายากมาก เพราะว่าคนใช้ชื่อเดียวกันเยอะมากเลยนะเกมเนี้ย อย่างเมื่อวานเราหาคนชื่อน้องว่าไก่ทอดเว้ย เดี๋ยวให้ดู คนชื่อไก่ทอดเยอะมาก สรุปนะ ก็ต้องเอาเลข ไอ ดี มาหาอยู่ดีนะคะ <laughs> ดูดิ อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำไมมันถึงตั้งชื่อเหมือนกันได้นะ ก็ลองไปทำดูนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เสียไปประมาณ สามพัน กว่าแคนดี้เท่านั้นเองนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วอย่าลืมติดตามทางช่องทางเพจ HUKEEHABA แล้วก็ Gastopup ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย